วิธีการเซตค่าโปรแกรม MEXE ศูนย์สอง ของผลิตภัณฑ์ RK2 ซีรี่ส์ สำหรับการทำงานที่มีตัวแปรเป็นการเปลี่ยนค่าความเร็ว เราจะใช้งานโปรแกรม MEXE ศูนย์สอง สำหรับการทำงานเพื่อกำหนดค่าข้อมูลที่เก็บไว้ในไดรเวอร์ของผลิตภัณฑ์รุ่น RK2 ซีรี่ส์ โดยใช้ตัวเลขเพื่ออธิบายการเคลื่อนที่ เราจะอธิบายวิธีกำหนดการทำงานสำหรับลักษณะงานที่มีตัวแปรเป็นการเปลี่ยนค่าความเร็วระหว่าง Data ที่ ศูนย์ และ Data ที่ หนึ่ง เริ่มแรกเรามากำหนดค่าตัวเลขของ Data ที่ต้องการทำงานด้วยความเร็วสูง ซึ่งเราจะใช้ Data ที่ ศูนย์ ใช้งาน Operating Mode หรือ Incremental ไอ เอ็น ซี ต่อไปมากำหนดค่าตำแหน่งหรือ Positioning Step เราจะใส่ หนึ่งหมื่น Step และใส่ค่าความเร็ว ห้าพัน เฮิรตซ์ ที่ Operation Speed ต่อจากนั้นเรามาใช้งาน Operation Function คลิกสองครั้งในการทำงานลักษณะนี้จะมีฟังก์ชันให้เลือกใช้งานสองทางเลือกคือ การทำงานโดยการเชื่อมโยงข้อมูลหลายๆข้อมูลโดยอัตโนมัติ ระหว่าง Link Motion และ Link Motion สอง Link Motion เป็นการตั้งค่าที่เรียกใช้ข้อมูลถัดไป โดยที่มอเตอร์ไม่ต้องหยุด ส่วน Link Motion สอง เป็นการตั้งค่าที่เรียกใช้ข้อมูลถัดไป หลังจากมอเตอร์หยุดทำงาน สำหรับในตัวอย่างนี้ เราจะเลือก Link Motion สำหรับการทำงานอย่างต่อเนื่อง เราสามารถเชื่อมโยง Data ได้สูงสุด สี่ รายการ เลือกระหว่าง Link Motion หรือ Link Motion สอง ขั้นตอนถัดมาเรามาสอนวิธีการกำหนดค่าข้อมูลสำหรับความเร็วต่ำ เราจะใช้ Data ที่ หนึ่ง เราเลือก Incremental ไอ เอ็น ซี ในหัวข้อ Operating Mode และใส่ค่าตำแหน่ง Positioning ที่ สี่พัน Step ใส่ค่าความเร็วในการทำงานหรือ Operating Speed ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ การตั้งค่าข้อมูลการทำงานเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเขียนข้อมูลลงในไดรเวอร์ เลือก Data Writing จากข้อมูล Communication หรือเลือกไอคอน Data Writing สำหรับในตัวอย่างนี้เราจะเลือกไอคอน สิ้นสุดสำหรับการใส่ค่าข้อมูล